รถมอเตอร์ไซค์ sport bike retro อาจจะถูกใจใครหลายๆคน รวมถึงตัวผมด้วย และเนื่องด้วยกฎหมายหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง จนต้องยกเลิกการผลิตออกไป และในวันนี้พวกเราชาวมอไซค์ก็จะพามาดูแนวคิดของ Neo Retro Sportbike จากประเทศจีนอย่างแบรนด์ Zeths ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยครับว่าคันนี้ถูกใจผมเป็นอย่างมาก เลยอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกัน จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ ZFR ห้าร้อย อาร์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นแบบรถแข่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และทางค่ายผู้ผลิตอย่าง Zeths เป็นหนึ่งในผู้ผลิตจากจีน ที่มีโรงงานอยู่หลายแห่งพอสมควร ก่อตั้งขึ้นในเมืองคุนซานใกล้กับเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันสิบหก Zeths ไม่เหมือนกับผู้ผลิตรายอื่นๆส่วนใหญ่ในพื้นที่ ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ตลาดระดับเริ่มต้น แต่จะมุ่งเน้นให้บริการลูกค้าระดับพรีเมียมไปถึงระดับไฮเอนด์อย่างแท้จริง ซึ่งตัวเล็กที่สุดของทางค่ายในเอเชีย จะขายรถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไป และโมเดล ZFR ห้าร้อย อาร์ เป็นผลงานล่าสุดของทางแบรนด์ ซึ่งมีเป้าหมายไปที่ตลาด Neo Sport Retro ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ZFR ห้าร้อย อาร์ มีสไตล์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากรถซุปเปอร์ไบค์ในยุค แปดสิบ อย่างชัดเจน ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นคาดว่าจะมีเครื่องยนต์ขนาด ห้าร้อย ซีซี ตามชื่อ หรืออาจจะมีน้อยกว่านี้เล็กน้อย และมีความเป็นไปได้สูงที่ ZFR ห้าร้อย อาร์ จะใช้เครื่องยนต์ สอง สูบ ระบายความร้อนด้วยของเหลว เช่นเดียวกับผู้ผลิตจีนรุ่น ห้าร้อย ซีซี ส่วนใหญ่ และเหมาะสำหรับผู้ถือใบอนุญาต เอ สอง เพราะว่ามีกำลังมากถึง ห้าสิบ แรงม้า แฟริงด้านข้างของ ZFR ห้าร้อย อาร์ มาในแบบ Full Fairing เต็มคัน เผยให้เห็นเฟรมอลูมิเนียมบางส่วนอยู่เล็กน้อย โช้คหน้านั้นมาแบบหัวกลับหรือว่า Upside Down ตัวสวิงอาร์มนั้นมาแบบ Pro Arm ที่จะเห็นได้ในซุปเปอร์ไบค์ระดับสูง ทำให้ดูโดดเด่นและดูพรีเมียมมากขึ้น ระบบเบรกเป็นแบบดิสทั้งหน้าและหลัง สันนิษฐานว่าจะมาจาก Brembo คาลิเปอร์ สี่ pot มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ตัวล้อนั้นเป็นแบบอลูมิเนียม ถือว่าเป็นการไล่เบายกคันเลยทีเดียว แม้ว่า Zeths จะยังไม่มีการเปิดตัว ZFR ห้าร้อย อาร์ อย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะมีการวางจำหน่ายภายในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ปัจจุบันราคานั้นยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด แต่คาดเดาว่าจะอยู่ที่ราคาราวๆ เจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ราวๆ สองแสนสามหมื่น บาทไทย ราคานี้นะครับยังไม่รวมภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศ ดูจากสิ่งที่ให้มานั้นก็ดูสมเหตุสมผลกับราคานี้พอสมควร ซึ่งปัจจุบันนั้น Zeths ดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศจีน อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องปกติที่แบรนด์อื่นๆนั้นจะนำเข้ารถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน และวางจำหน่ายในฐานะผู้นำเข้า ก็มีการแอบหวังลึกๆว่าจะมีผู้ผลิตรถคันไหนในประเทศไทยที่จะนำเข้าโมเดลนี้บ้าง มันช่างถูกใจผมซะเหลือเกิน และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับสปอร์ต Neo Retro คันนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปพวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ